ทดสอบ ทดสอบมาเลยเขาติดนั่นแหละ Mvuhˇ htaꞈ chiˇ e la, tuˬ dawˇ lo ceh ceh leh, ve hk'aw shaˍ giˉ leh ve a ca giˉ tuˬ yoˬ. Mvuhˇ htaꞈ chiˇ jaˇ la yaꞈ nyi. วันนี้อยู่บนดอยนะ แดดร้อนมากเลยนะครับ วันนี้มาสีข้าวโพดกับไปนวดข้าวเนาะ นี่ครับ รถใหญ่มาถึงแล้ว รถหกล้อมาถึงแล้ว แต่รถสีนวดข้าวยังไม่มานะครับ รอแป๊บหนึ่ง ประมาณสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คงจะมาถึงนะครับ โอเคเนาะ มาเล่าสู่กันฟังนิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะทุกคน